<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนครับผม
สีบ่งามเขาได้ต้องมายัง
อยู่กับผมครับ
มาแซ่
กับบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวครับ วันนี้บ่าวนิพนธ์บุก ร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปวินเทจครับผมเหมือนเดิมครับผม พิกัดเดิมครับ อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับผม เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้ครับผม
ก็ได้แล้วเพราะว่ามันสูง ถ้าในลง
ดูลูกนี้
ได้แล้วได้แล้ว
สวยมาก
เดี๋ยวเบิ้งเบิ้งหมอนท้องของเราอีก
สวย เจ้านี้เจ๊บอกว่า
วางวันนี้มาเช้า
โทรสั่ง
นี่ค่ะ
โทรสั่งตั้งแต่ตีสี่
อันนี้แก่เลยนะ
เจ้านี้โทรสั่งตั้งแต่ตีสี่
จะเฝ้าแกะจะเฝ้าแกะ
ว้าแก่ชะนี่ผ่า
นี่ลูกค้าจัดชะนีด้วยนะครับผม นี่เอาเป็นภาพมุมวายไปเลยครับ
เขาได้เว่านั่นแล้วว่าการตรงนี้ก็ เอาหมอนไปกินแทน ห้องทองไปก่อน
<laughs> มันแสบก็กันหลายป่ะครับ กันหนาว
อันอะไรครับ
กันหนาวอ่ะ
ปลาเบิ้ง
การยาวเรือมันเกิดแซ่
ปลาเบิ้ง
อ๋อ
บหมอนท้องอยู่แล้วครับ
หมอนสองร้อยนี่แล้วเห็นแล้ว
ครับผม นี่ลูกค้าประจำนะครับ เจ๊บอกว่าพี่แกโทรสั่งตั้งแต่ตีสี่
อีกสองวันนะ
เจ้าเดิมครับ
นั่นน่ะได้ลองได้ลองกินก้านได้กินกระจิบ
ได้อยากอีกวัน
กระซุ่มสิเปลี่ยนใจจากหมอนท้องไปกินหมดแล้ว
อืม อ๋อครับ
ราคา
ราคาไม่เกินกันหลายครับ
ชะนี้ งาม
แซ่บเด้อมื้อนั้นก็มื้อนั้นหวานดีได้อมื้อนั้นนะชะนี
หวานบ่
เจ๊ครับผม
พูดเนื้อมันงามบ่
ครับเนื้องามขนาด เป็นชะนีไข่นะ
ลูกค้ามาลูกมาให้ตั้งร้านแม่นจ่ายเต็ม
ย้ายเปลี่ยนโทรมาแต่เช้ามืดบ่รับสายโทรไลน์กันแล้วโทรเตือนกันแล้วสองที่สองเบอร์
ฝนตก
ต้อง
ของใครอ่ะ
ทั้งสองคนนั่นเหรอ
นอนหลับไม่ฝนตกทุกเช้าเนี่ย
ฝนตกนอนหลับ
อืม
เจ๊โทรมาแต่เช้าว่าได้บ่ทุเรียนนะครับ ผมบอกโอ้ยฝน
อืม
เอาเมื่อไหร่แล้วบริเวณ
ก็ตกรับดีอยู่
ก็
เดี๋ยวนี้
อันนี้เป็น
นี่จะมีไข่ครับ
นี่เป็นชะนีไข่ ขอบคุณครับ สวยมาก
เอาเบอร์ไอ้ตองไม่อีก
ครับ ไปสองเบอร์ก็พอเหรอ
สวยจริงๆ
ไส้ไม่ซึมไม่แข็งค่ะ
นี่ครับ
ไส้แห้งดี
คัด คัดทุกลูก
ยามเราอยากบ่อยากเออหมู่บ้านเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปแล่นหาให้เรา หน่วยหนึ่ง
บางวันนี้วันนี้เนื้อแค่นี้ขนาดทำหามยังสวยเลย
อืม
นี่เลยกำลังแก่อยู่เนี่ย
อ๋อนี่ชะนีเหรอเนี่ย
ค่ะ แค่นี้แหละ
เหรอเอาให้หมดเลยเหรอเนี่ย
ถ้าเนื้อได้เท่านี้อ่ะ
เหลือยังเนี่ย
เนื้อห่ามนะเนี่ย
วันนี้เจ๊
ถ้าสุกกว่านี้เหลืองไม่
เจ๊จัดมา
เม็ดไม่ค่อยมีเลยนะบาง
เบาๆครับวันนี้แปดร้อยโล
เหรอ
แปดร้อยโลนี่คือแบ่งแบ่งเป็นสองร้านนะผม
อย่างนี้อร่อย
เป็นร้านของบทอ่าบท
ขายเนี่ยตัวเอง
บทตองอีก
ซื้อได้เลยใช่ไหม
คนละสี่ร้อยโลครับผม
ของพวกนี้ก็มีค่ะแต่เนื้อมันดีค่ะ
เมื่อกี้ไปแล้วครับหนึ่ง
ไอ้เนี่ย
จ้าหนูต้องเคาะเสียงดูก่อนเพราะว่ามันแน่น
รถกระบะ เต็มรถกระบะเลยบ่าวนิพนธ์มาเจอพอดีครับ
จัดให้เราสองลูก
ค่ะ
เลย
บางเอาสองลูกก็หมดแล้ว
นะจริงเหรอ นี่ก็หมอนใช่ไหมเนี่ย ได้หมอนใช่ไหม
ไม่เอาได้เลยนั่นแหละสองไว้ที่เอียงๆค่ะ
นี่ป่ะ
แม่ทำน้ำเนื้อว่ามันลวงแล้วก็ลวงเอาไงอะไร
เขาเบิ่งกันยังไงซะนี่กับหมอน ลูกตามันบ่
น้ำมันต่างกัน
คนมัน
ค่ะ
<laughs>
น้ำเนี่ย
น้ำมัน
เลย
เดี๋ยวเบิ่งเคียงแล้วกัน
เลย
ได้อยุเจาะจอตัวตั้งคุณต่ออีกเจาะเออขนาดเจาะทุกหน่อย
อันนี้ก็ชะนีใช่ไหมตัวเอง
น้ำมันแหลมทำหมอนดิ
น้ำมันลูกคือ
น้ำมันฟูฟู
ได้ปะ ได้
อันนี้มันหมอนหรือชะนีอะตัวเองเนี่ย
ไม่รู้สึกก็มีหมดเลยค่ะบาง
อ๋อนี่หมดเลยเนี่ย
ค่ะบางเรื่อง
ใหญ่
บางเรื่องเราแล้วพอถึงตอนเย็นมันก็สุกแล้วเพราะว่าหนูเอาของนอกข้างในแล้ว
ว้าว
จะบอกเลยไง
เลือกไว้ก่อนเลือกไว้ก่อน
เงินน้อยๆขึ้นหนึ่งก็ของเราแล้ว
หืม ก็ได้เครียด
เปลี่ยนแล้วสองหน่วย
เช่นแล้ว
ครับก็ได้กินกันเนี่ย
เป็นสามลูกข้างในสวย
แล้วเมื่อใดเนื้อสวยๆเลยเลยไล่บอกตั้งสี่ปีเลย
เนื้อสวยหมดทุกอันเลยค่ะ
อ่า
มันนั่นเนื้อมันงามครับก็ได้
ครับ
ที่เขามาขายโลละร้อยเนี่ยมันโลกว่า มันเนื้อไม่ได้ เนื้อไม่ค่อยอร่อย
เรามุมนี้ครับ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะ
อืม
เปิดหน้าไว้จำไม่ได้
ขอบคุณครับ
แม่ เนื้อมันสวยหมดเลยบาง
ว้าว
ของค่ะ
เนื้อสวยมากครับ
หมอนไว้ได้กินแล้วเนี่ย
หมอนทองนะครับผมเนี่ย
เดี๋ยวเลือกก่อนเอาสองลูกพอเอาเอาลูกของเราไปลูก
ได้จริง เย็นค่อยปอกเนาะ
สองวัน
นี่ลูกค้าประจำครับ
อันนี้ก็บอก อันนี้รถจากบาทเอง
ร้อยห้าสิบจ้ะ เอาบ่น้อยหนึ่งบ่น้อย
บ่ บ่ได้บ่ได้งอมเนี่ยวะ
เครียดเลย
เออเครียดแล้วเครียด
ลงมากกับว่าอะไรมัน
แล้วเครียดสองมือเมื่อวานก็บ่ได้กินก้านมื้อนี้ก็บ่ได้กินก้าน
กินหมอนไปก่อน
อืม
บอกเราจำท่านได้แก่อะไรเนี่ย
หมอนหมอนบ่ถึงใจเราเราเลยบ่ให้ติด
<laughs>
เขาบริโภคอาการเป็นเมื่อนเลย
ไอ้นี่ ไอ้หมอนเนี่ย
หมอนท้องค่ะ ไม่น้อย
ไปมือใดเราให้เราก็สิบอก
ไปอะไรมาเนี่ย
หมดไปครับเจ้านี้ แกบอกว่าแกเปลี่ยนใจนะผม แกเอาแค่สองลูกปกติแกเอาสี่ลูกวันนี้ไม่มีก้านยาวครับ
ไปรายการเมื่อวานเนี่ยก็ตำก็ตีหาเลย
ปกติ
แม่พามาสิหามาที่หาน้อยของเขาเปิดเราจะรู้ว่า
ปกติก็แกจะกินก้านยาวด้วยนะผม
เอาบ้านได้แต่คนก็ซื้อแบบนี้
เอาแม่
แล้วเราจะเฉพาะ
นี่
เมื่อวานน่ะ
อย่างวันธรรมดานี้เอาว่า
เมื่อวานเมื่อวานเราอยาก เราก็ไปหาให้เราแย่ ไปหา
หกพัน
ดอกเขา
สี่ร้อยหกสิบสี่ครับ
แบ่งเขาแบ่งให้หน่วยหนึง เอาไปให้เราต่อไปร้านนี้ไม่ต้องเข้าอีกเลยนะ ในหมู่บ้านอ่ะ
เมื่อใดเมื่อใดมีหอยไล่ก่อนมันกินแก่นะไม่ได้เอา
พอแล้วก็กินอยู่บ่
เราจะหมู่หมู่อยู่หมู่บ้านเนี่ยเขาบอกเราว่าบ่มีเราก็ว่าเราอยากให้ไปหามาให้เราเนี่ย
อืม
ก็ไปเสาะหาให้เรามันแบบว่าได้ไปหน่วยหนึงแล้วก็ว่าบ่เอาอีกเลย
เอาว่าคันเลยก็แซ่บ ไปยังมาที่ขนาดมากเขาจะก็ถูกไปแล้วอ่ะ
หนึ่งสี่หกสี่
หนึ่งสี่หกศูนย์ค่ะ
สวยสวยครับ
นี่บ่ขาดโอน
ว้าวนี่เนเก้ก็ยังไม่เรียงนะผม ก็อยู่ในเข่งอยู่มีเหลืออยู่ที่เข่งอีกสี่เข่ง
แต่พ่อวันนี้ได้โอนเบิดมือ
หมดไปแล้วเข่งหนึ่งนะผม
ขาดปันเลย
นี่ลูกค้าก็
ฮะ
รอจ่ายตังค์อยู่ครับผมก็
ขาดหลายปันเลย
เอฟ ซี เข้าเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะผม
ใจ
ก็เป็นกดและกำลังใจในการทำคลิปของบ่าวนิพนธ์นะผมแล้วก็ฝากกดติดตามเพจทางร้านด้วยครับผม
เอาเลยมาสินะ
กับ
กสิกรครับ
YouTube
หนึ่งห้าหก
นี่ครับ อยู่ที่ถนนราชพัฒนาเหมือนเดิมครับ
ไม่โอนเปลี่ยน บัญชีเจ้าของมัน
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม
ศูนย์ห้าหกหกหนึ่งสอง
เอฟ ซี ท่านอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ